ผมน่าเกลียดเวลาฝนตกจริงๆเลยครับ มันตกซะอย่างนี้อ่ะ โหแต่เขียวดีนะ เขียวดีข้างนอกนะคะ ข้างในก็เขียวครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอัปเดต เรื่องโต๊ะคอมแล้วก็สถานที่ทำงานสตูดิโอมาอัปเดตอะไรพวกนี้เนาะ ก็จะเห็นได้ว่ากำแพงนี่ เดี๋ยวทำเป็นห้องสีขาวนะ มันจะได้ดูดี หรือไม่ก็เอาสติกเกอร์สีขาวมาแปะ ซึ่งเหมือนเป็นสติกเกอร์อิฐอะ หรือไม่ก็ทำเป็นสีดำก็ได้ แล้วก็ LED ติดรอบโต๊ะ แล้วก็นี่ลำโพงจะเปลี่ยนเป็นสีขาว จอถ้ามีตังค์เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีขาว ตัวนี้เดี๋ยวไปอัปเกรด ยังได้แค่นี้อยู่ โดยรวมแล้วโอเคนะ โอเค เราหลายคนอยากเห็นสเปคคอมของผมนะครับ โอ้ การแสดงผลนี่ปะ นี่ตามนี้เลยนะครับ <coughs> ผมจะได้แปะไว้ถูกข้างล่าง Core i7 โอเค แรงพอที่จะเล่นเกมและสตรีมเนาะ มีเกมเต็มไปหมดเลย รออัดทั้งนั้น แต่วันนี้เรามาพูดเรื่องประเด็นการ ฝนตกนะฮะ คุณผู้ชมมีใครเป็นเหมือนผมบ้าง ฝนตกแล้วจะน่าเบื่อน่าเบื่อ เหมือนไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ มีคอมก็ ไม่รู้จะ เล่นไปทำไม เกมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ไม่อยากเล่น เล่นแบบเบื่อๆไปเป็นวันๆ ข้างบ้านก็สร้างบ้านอยู่ ผมก็เลยต้องช่วงกลางวันเนี่ยเขาเลยต้องปิดห้องเนาะ เพราะว่า ฝุ่นมันจะเข้ามาแล้วก็ มันจะเข้ามาโดนไอ้นี่ ผมก็ต้องถอดมาประจำเพื่อมาทำความสะอาด แล้วตอนนี้ห้องเราต้อง หลักๆตอนนี้นะครับ เราต้องทำความสะอาดบ่อยขึ้นนะฮะ เพราะว่ามันมีพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เยอะแยะเลย เนี่ย เดี๋ยวพอตัวนี้นะ ผมห่วงมาก อุปกรณ์ตัวเนี้ย ใช่ ผมต้องทำความสะอาดบ่อยนะ เจ้านี่ โหฝนแรงมากเลยครับข้างนอก กล้องมันจะถ่ายไม่เห็นแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลความสะอาดด้วยนะครับ ผมสามารถพูดได้ไงวะเนี่ย แบบ พูดไปแล้วดูฝนไปด้วย โอเค ส่วนเจ้าลำโพงนี้ยังใช้ได้ดีเลย นะครับ จอก็ 24 นิ้ว เป็นของ ASUS นะ LED คีย์บอร์ดเดิมๆเลย เมาส์เดิมๆ มีกุหลาบแล้วก็คัตเตอร์บัต แอลกอฮอล์ น้ำ สายเน็ต นู่นนี่นั่น เอ้ย แต่ปลั๊กยังเสียบอยู่ถอดไว้ก่อน ฝนมันตกไม่ใช่เลย ถ่ายสัก10 นาทีไหมแล้วก็เอาลงมันเพราะมันไม่มีอะไรวันเนี้ย ดูฝนนะครับข้างนอก เนี่ยเดี๋ยวหาอะไรมาทำความสะอาดขอบหน้าต่างฝุ่นเต็มเลยผมกลัวมันจะลงมาห้องคอมเนี่ย มีรถข้างนอกด้วย นะครับเดี๋ยวไปกัน ปิดไฟแป๊บนึง อย่างนี้กำลังดีครับ สตูดิโอทำงาน ตอนกลางคืนสวยฮะตอนกลางคืนสวยมาก อันนี้ปิดแล้ว ดูดีขึ้นเยอะ ไฟเหมือนหนังผียังไม่รู้แฮะเปิดดีกว่า กะจะไปกรอกน้ำตอนเย็นอยู่ไม่ได้ไปดูดิ ฝนนะครับ จังหวัดอ่างทองใครเป็นงี้บ้าง ใครอยู่ จังหวัดอ่างทองสบายนะ ธรรมชาติ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะ มันคงไม่กระเซ็นเข้ามา อ้าวคุณผู้ชมไม่กระเซ็น โห ลมเย็นมาก จะปิดดีกว่า เดี๋ยวละอองมันมา ตรงนี้เห็นไหมน้ำมันไหลเนี่ย รูระบายน้ำ โห แรงนะ ไหลแรงอยู่ครับ ตอนนี้ผมเกลียดสภาพตัวเองมากเลยแบบ ถ้าเรา จะไว้แบบทรงผมแบบพวกเกาหลีอะไรเงี้ย <laughs> เราต้องไว้ยาวมากๆยาวแบบ ยาวมากเหมือนคนทำอุปกรณ์อ่ะคนทำอุปกรณ์อ่ะคุณผู้ชม <laughs> แต่ไม่เป็นอย่างนั้นนะ ไม่น่าโอเคอันนี้ตู้ นี่เรากลับมานั่งเก้าอี้แล้วต่อ <coughs> มันก็ไม่มีอะไรคุยอ่ะช่วงเนี้ย โควิดใช่ไหมครับโควิด ช่วงนี้โควิดมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเลย ทุกคน อยู่แต่ในบ้านนู่นนี่นั่นหาอะไรทำไปเรื่อย ผมก็หาอะไรทำไปเรื่อย แต่กล้องมันโฟกัสเองนะนุกดีแฮะ เนี่ยก็เล่นอันเนี้ยเล่นอันเนี้ย เล่นอะไรโตแล้วนะโตแล้วนะหลามนะโตแล้ว โตแล้วเล่นอะไรเนี่ย นั่นสิ เล่นเป็นเด็กไปได้ หาตัวเองเหลือเกิน ครับโอเคมาแค่นี้แหละไปละ สรุปไอคลิปนี้ก็ไม่ถึง10 นาทีก็ไม่มีโฆษณาดีดีดี ช่อง YouTube ผมผ่านเกณฑ์มาแล้วครับเหลือเปิดทำสร้างรายได้อะไรเงี้ย ผมยังไม่เปิดละกัน เดี๋ยวรอให้แน่ใจกว่านี้ก่อน ไปแล้วบ๊ายบาย